สวัสดีนะคะ มาต่อจากตอนที่แล้วนะคะในเรื่องของอักษรควบนะคะ วันนี้จะมานำเสนอควบกล้ำแท้ค่ะ ควบกล้ำแท้ จะมีลักษณะอย่างไร คราวที่แล้วก็ มีพยัญชนะต้นสองตัว และมาดูกันว่าควบกล้ำแท้พยัญชนะต้นตัวที่สองเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง เป็นรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ แล้วก็จะต้องอ่านออกเสียงพร้อมกัน มาดูตัวอย่างนะคะ พยัญชนะต้นกรอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กราบ กรุง กรอบ โกรธ กลับ แล้วก็กรีดนะคะ คำว่ากราบก็รู้จักนะคะนักเรียนกรุง กรอบ โกรธ ส่วนกรับนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ต่อไปนะคะ ขอรอเป็นพยัญชนะต้น มีคำว่าอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างเช่น ขลัว ขลึม ขรุขระ ขรี ขรุขระก็ไม่เรียบ ขลึมก็คือหน้าตาไม่เบิกบานนะคะ ส่วนคำว่าขลัวเนี่ยจะใช้เรียกเจ้าอาวาส พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ต่อไปนะคะ คอรอควบกล้ำ ยกตัวอย่างเช่น ครู โครง ครัว คราง คลี่ ครก เห็นไหมคะ พยัญชนะต้นคอรอควบกล้ำต้องอ่านออกเสียงสองตัวพร้อมพร้อมกันนะคะ ต่อไปค่ะ ปรอควบกล้ำ เช่น ปรุง ปรับ แปลง เปรี้ยว เห็นไหมคะ ปรอควบกล้ำก็ต้องมีเสียงทั้งปอทั้งรอนะคะ พร้อมพร้อมกันที่เราต้องออกเสียง จะอ่านว่าปรุงก็ไม่ได้ จะอ่านว่ารุงก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตอรอควบกล้ำ ยกตัวอย่างคำเช่น ตรวจ ไตร รอง เตรียม ตรุษ ตราดนะคะ คำว่าตรุษก็เช่นตรุษจีนนะคะ ตราดก็คือชื่อของจังหวัดทางภาคตะวันออกนะคะ ก็ต้องออกเสียงตอรอพร้อมกัน ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะคะ เรียกว่าควบกล้ำแท้ค่ะ ต่อไปค่ะ กควบลอลิงนะคะ กลอ กควบรอเรือกับกควบลอลิงเสียงต่างกันนะคะ ถ้าเป็นกอควบรอเรือก็เป็นกรอ ถ้าเป็นกอควบลอลิงก็เป็นกลอนะคะ เสียงจะต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น กลอง กลีบ กลับ กลืน เกล็ด ไกล ใกล้ และคำว่าไกลกับใกล้เนี่ย เท่าที่สังเกตเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเขียนผิด ใกล้เป็นสระไอ นะคะ ไกลเป็นสระ ใกล้เป็นสระไอไม้ ไม้มาลาย ไกลเป็นสระไอไม้ม้วน มักจะสลับกันนะคะ ขอให้นักเรียนดูดีๆด้วยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ขอควบลอลิง ยกตัวอย่างคำเช่น คลุย คลาด คลิบ เห็นไหมคะ ต้องออกเสียงทั้งขอทั้งลอพร้อมพร้อมกันค่ะ ตัวต่อไปค่ะ คอควายควบลอลิง ยกตัวอย่างเช่น คลาน โคลน คลำ โคลงเคลง เคลือบ คลุก เห็นไหมคะ คำว่าคลุกนะคะ ต่อไปนะคะ ปอควบลอลิง เช่น ปลอม ปลวก ปลี ปลาย ปลิว ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำว่า เราจะใช้คำควบกล้ำแท้ได้อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆควร ควรทำอะไรคะ กับฟันทุกวัน เฉลยนะคะ แปรงฟันทุกวัน เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง วันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน คือวันอะไรคะ ถ้าขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเราเรียกวันสงกรานต์ ถ้าเป็นของชาวจีนเราเรียกวันอะไรคะ เฉลยค่ะ ตรุษจีน ต่อไปข้อที่สามนะคะ เครื่องดนตรีไทยได้แก่ ยกตัวอย่างมาสามคำนะคะ เฉลยค่ะ กลอง เห็นไหมคะ เป็นควบกล้ำแท้ กลอง กรับ ขลุ่ย ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ดอกกล้วยเรียกว่าอะไร ดอกกล้วย ดอกกล้วยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่พูดว่าดอกกล้วย แต่เราจะเรียกว่า หัวปลีนะคะ หัวปลีก็คือดอกของกล้วยนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ผลไม้ที่มีรส เอ่อ จะมีวิตามินซีสูงมากเลย รสอะไรดีคะ เฉลยค่ะ รสเปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของอักษรควบกล้ำแท้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ